แม่เนี่ยเอาดินส์ไข่กลุ่มไข่เนาะสบายดีเมื่อนี้คนดอยชิพาไปเที่ยวเอ้าพาไปใส่เกาะไปหาป่าบ่ไปหาป่าอยู่หัวย่างเกาะใหญ่ นี่เลยมาอีบ้านต่าน้อยอ่าห้วยวีบ้านต่าน้อยเนาะว่าสิไปหาปลาว่สิไปได้หรือบ่สิที่อ่ารถกระบะอีหาเฮานี่แหละี่ไปว่าสิลองว่าสิได้ปลาหรือบ่อ่าฝากติดตามเด้อ รางแผนเนาะหลังจากการตั้นน้ำแล้วนะมานั่งวางแผนมาสิจังไงเนาะนี่ก็หอดเวลาที่ว่าเฮ้สีอัดหนาเนาะเขาสีไปอัดหนาอยู่เบื้องเชิงแต่อยู่เบื้องลุ่มเนี่ยเขาต้องเลยเอาหมุนกลางไหวเนาะเพราะว่ายาหนามันบกเลยป้ามันชิลุ่มเอาหมุนเขากลางไหวเพื่อเพื่อดักป้าเนาะเนาะหมุนเนาะหมุนคือว่าเขาสีดักป้าเนาะ นาบกนาบกป่าอยู่ในอ่าอยู่ในอยู่ในบ่อนี่กะมันสิลงต่นี่เนาะก็ต้องเอาอ่ามุ่งมาดักไว้ก่อนแล้วดักไว้แล้วก็ขึ้นไปอ่าไปอัดน้ําอยู่เถึงเนาะหลังจากอัดน้ําอยู่เถิงแล้วน้ํามันบก็จึงาสิได้เห็นป่าเนาะขึ้นไปเบิ่งบนอน้ําอยู่เถิงเนาะเาิตามกันเลยตอนนี้กฮอดสมมุตงฮอดเวลาที่ว่าเฮาต้องได้มาตันน้ําเนาะมาอัดน้ําใน อ่าบอนเฮาปล่อยว่าอ่อ2-3ชั่วโมงก่อนเนาะเพราะว่าบอนนี้เป็นบอนถ้าต้องการต้องอัดเนาะมีเป็นบอนอัดบอนึงคือว่าเฮาจะปล่อยน้ําอ่าอัดบนี้เนาะอัดบนี้แล้วก็ไปปล่อยบงนั้นเนาะเพื่อให้น้ํามันไหลไปทงอื่น่บอนี้เฮาจะอัดให้มันให้มันอัดในิเนาะอนี้ไอ้ไอ้เนาะเฮากําลังอ่อัดอยู่เนาะกําลังหาเอานเอาอ นมะมามาดตรงนี้เนาะนะครับปอยป่อยน่ะตรงนี้เนาะเดี๋ยวไปจะได้อยติดตามต่อไปเนาะโอเค้นูอ

อาจจะมีป <rium> <Dante> ่าหรือบ่อเนาะตามกันเลยเนาะรักจากที่ว่าห้าลงมาจากอัดหนักแต่ตั้งซึ่งแล้วเนาะที่ว่าห้าอัดหนักกี่เนาะอัดหนักแล้วก็คือทางลุมเห็นบ้านหนากนี่จากคนมันใช้ยู่งเนาะมันจะเกินแหงไปแล้วเนาะมันใช้ยุ่งนิดนึงเพราะว่านำในบวกเนี่ยเพราะท่านเลยลงเบิร์ดเนาะเห็นบอกจากบอลที่ว่านี่เห็นบอกจากบอลหนักที่ว่าตัวนี้แห่งวงญ่เนาะ มันจะน tamam> okay> um ี้อะไรในที่เดียวเน้อในตะเกียมถาวลาถาเอาปลาอย่างเดียวเนาะได้ยี่ป้าปลาหั่นได้โอ้ยปลาดังเย้โวยเนาะถ้าเบื้อะสิได้ปลาไหลไปได้เนาะยงเยอะโคตรหลงเลยเบอหลอดนแปลว่าออกเบิดแล้วเพื่อนว่ามันอย่างมันล่องลูมเบิดแล้วตะเกียมถาเอาปลาอยู่ลุมเนาะ

sao nào đấy đó đi bác hả toàn thì cả, cả là ก่อนอุ่นท้องแนนึงเนาะเพราะว่าสาป่ามาเมื่อยหลายพักก่อนเอาอ่าแห้งตือนี่นนึงสิลองชิมมาป่ามันสิแซ่บซั่ไดเนาะแล้วก็สะป่าหยังอีกบอกนึงทีว่าเฮาตักมันยังะอยู่ค่อซะแล้วเนาะนี่อันอันนี้มาอุ่นท้องซื่อๆเนาะอาจ๊ะๆ เนื้อปลาปลาธรรมศาตรมันจะเป็นเนื้อเนียนๆนิดนึงเนาะแล้วก็จะมีรสชาติแซ่บกว่าปลาน้ำน้องเขาเนาะปลาไข่กลุ่มใครเนาะอ๋ออะไรกันได้เวลาประม้าหาโมง ทำมาหากโมงแล้วเพราะว่าเราถ่าเขาซะสะโบแล่อสะโบแล้วมันมืดมันมืดก่อนกับบ่ได้ปลาเนาะเพราะทำบริเกียมไปเสีไปสายมาแล้วจำมึดกันนะจะท่านท่านโมงท่านไม่ายอยู่ดอกเพราะว่าน้ำยังบ่ไหลเพอเขาตันนะขุดเบิ่ดแล้วเดี๋ยได้เขาเขาเบิ่ดก่อน แสบบ่บีลว้าป้าธรรมศาสตร์พักเ็ดเกาะห็นหลาก็ไแบบด้ไี่โดยเฉพาะเนี่ยคันมีแก้วน้ำไหมสมเนาะกินกับแก้วน้ำไหมสมโอ้โยเยอดๆเลยหักดีเลยกินสักขีเลยกินแบบกลมๆ

ลปางมาเฮ้ยวนยักกระสานนียกได้ยินเลยปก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 ก่ชายับนี่นี่ับลมปะกปะกนี่ก็ปกดนี่นี่ก็ปะกิปกดว่าะการการที่ว่าภาักอ่าน้องสองสมบอนเนาะภาษาป่าส3งสามบอมามือนี้าห้าสิได้ปลาหลายปเนาะ ทำมาลองเบิ้งว่าสิได้ปลาหลายไปลาไดงลองถอกลงเนาะเอา้ามื่อ่ามือม่อทั่งทา,งานะถอกเลยต่อเก็บหายแล้วเนี่ยนี่ได้ปลาใช่ไหมนี่กระปูได้ปลากดได้ปาลาไหลได้ปลาขาวเนาะมื่อนี้คือว่ากัได้ซ้ำนี้ก็โอเคแล้ว ใจซับนี่ก็ตัวแบบจะแห้งเนาะอัวร้ายเติบโตอยู่แต่ว่าคันวาดสิปันกันหนึ่งคืออิู่บพ่อันวดขกินน้ำกันนี่โอเคอยู่ต่อยจุ๊บอะไรก็จริงนะเจ็บพระท่านี้แหละเด้อไปด่าย้ำที่ตามตอนต่อไปครับตอนนี้จะได้เวลากัปเนาะเพราะว่าคำหลักการทราบป้าแล้วเรียบร้อยแล้วต่ได้เวลากัปป้าจะได้บัวร้ายบัวหน่อยเนาะก็ได้ พอกินอยู่เพราะว่ามึงเหี้ยเขาครับปล่อยน้ำไว้ด้วยเนี่ยว่าเพิ่นเอาแล้วเมื่อวานไม่นี้กะเขามาเอาเชือที่ซองกับการบุได้ไล่เนี่ยแหลมมือวานนี่เพิ่นว่าได้ไลยอยู่เนาะแล้วนี้กะบกับนี่แต่ว่าคลิปนี้กะน่าจะจบไปเท่ยงทันี้แหละเพราะว่าอ่าท่าที่ตามอ่าคลิปต่อไปเนาะเป็นจะได้กะ ฝากไลค์ฝากแชร์ให้เนเตอฝากไลค์ฝากแชร์คุณเหลือกำลังเหลือติดใหม่เนาะกำลังเหลือติดใหม่ในการใหม่เนาะจะได้กับฝากไลค์ฝากแชร์ให้เนเตอพี่น้องเอ้ยเอาบ๊ายบายอีกเท่านี้แหละบ๊๊าายยบบายบาย